สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่หายกันไปแบบนานมากๆเลย วันนี้ก็เพิ่งจะมีอารมณ์อยากจะมาอัพนะคะ ก็มาอัปเดตชีวิตมั่งอะไรมั่ง ตอนนี้ก็คือหน้าสดมาก ตื่นมา วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ คือแพรวถ่ายวันเสาร์ที่ 29 นะคะ เมื่อวานก็คือแบบแผ่นดินไหว แตกตื่นกันเวอร์ แบบว่า oh my gosh เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย แต่ซึ่งความจริงอะแพรวอะเป็นเด็กเชียงรายใช่ไหมซึ่งเชียงรายมันจะแบบแผ่นดินไหวบ่อยอยู่แล้วอะแพรวก็เลยแบบเฉยๆ คนที่แตกตื่นก็คือจะเป็นแบบทีมงาน ตอนนั้นแพรวก็อยู่กับแบบพี่เติร์กพี่ไอซ์นะคะ พี่ไอซ์นี่คือแบบแตกตื่นหนักมาก พี่เติร์กนี่เขาจะงงว่าแบบอะไรเกิดขึ้น เกิดอะไรขึ้นเขาเวียนหัวหรือเปล่า อุ้ยนี่พอไม่ได้ถ่ายนานๆกลับมาถ่ายก็รู้สึกแปลกเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็แบบมา มันก็ต้องลงบ้างอะเนาะ แฟนคลับในนี้ก็คือแบบงอนกันไปแล้วส่วนหนึ่งว่าแบบแพลวไปแต่ต่อต่อแพลวไม่มาแอปนี้เลย เฮ้อก็ต่อต่อมันเหมือนกับว่ามันแบบมันไม่ต้องคิดอะไรมากมันกดแล้วมันก็แบบไลฟ์เลยอะไรเงี้ยแล้วแบบโอเค เดี๋ยวถ้าว่างๆแพลวก็จะพยายามมาอัพให้นะคะ ชุดไม่ได้โป๊นะคะ มันเป็นแบบเดรสที่ยาวมากแต่ด้านบนมันเห็นแค่นี้ เดี๋ยววันนี้เราจะไปคาเฟ่กัน แพลวลืมบอกว่าน้องพลอยเสียแล้วนะคะ น้องพลอยที่เป็นแมวของแพลวอะเสียไปแล้ว ตอนนี้แพลวก็ได้น้องรูบี้มาใหม่ เป็นหมา เปลี่ยนจากแมวเป็นหมา เพราะว่าตอนเลี้ยงน้องพลอยอะแพลวรู้สึกว่ามันมีแบบข้อที่แพลวอยากจะทำกับพลอยอยู่อย่างนึงก็คือแพลวอยากพาพลอยไปเที่ยว แต่ว่าพลอยเนี่ยไปไหนพลอยก็แบบพลอยอารมณ์แบบนางเป็นแมว introvert อะนางไม่ชอบออกห้องนางจะชอบอยู่แต่ในห้อง พาไปไหนนางก็ไม่ enjoy เพราะฉะนั้นก็คือแบบแพลวก็เลยลองหมาดูไหม แล้วก็ไม่เลี้ยงตัวใหญ่ละ คือน้องพลอยเขาตัวใหญ่มากเพราะเขาเป็นเมนคูนใช่ไหมคะ เอาไปไหนมาไหนก็ลำบาก แล้วก็ไหนจะทรายแมวอีก แล้วน้องก็ไม่ happy ออกนอกห้อง ตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นหมา แล้วก็เป็นแบบปอม ตัวเล็กๆอะไรเงี้ย รูบี้เนี่ยก็คือเป็นหมาแบบ extrovert จัดๆเลย ชอบออก outdoor ชอบการพบปะผู้คน ชอบการพบปะเพื่อนหมาด้วยกัน นางก็จะแบบ in love enjoy กับชีวิตมากเวลาออกไปข้างนอกแต่ละที แต่ก็แอบมีความเหมือนพลอยในบางอย่างเลยแบบ ไม่รู้บอกไม่ถูกเหมือนกัน แบบจะชอบเล่นของเล่นที่เป็นของเล่นเก่าของพลอยอะไรเงี้ย ซื้อของเล่นให้ใหม่ก็แบบจะไม่ค่อยชอบ อาหารก็แบบกินยากเหมือนพลอยเลย กินยากมาก ตอนเด็กๆก็กินง่าย อาจจะยังไม่รู้อะไรเงี้ย พอเริ่มโตมาก็คือแบบเริ่มกินยาก ต้องนั่งป้อน ต้องอยู่ด้วย วันนี้เราก็แต่งง่ายๆแล้วกัน เพราะว่าเราก็จะไปแค่คาเฟ่ ประเด็นของเราคือเราแค่อยากออกไปใช้ชีวิตบ้าง แพลมัวแต่ทำงานนะแพลไม่ได้แบบเราไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆนะทุกคน บางทีแพลก็รู้สึกว่าแบบ ชีวิตมันควรจะมีแค่นี้จริงๆหรอทำงานกลับบ้านหลับทำงานกลับบ้านหลับแต่เดือนนี้เดือนมีนาเนี่ยเป็นเดือนที่โหดที่สุดเท่าที่แพลเคยเจอละเพราะว่าแบบตารางแพลแน่นแบบ7วัน ต่ออาทิตย์ 7วันต่ออาทิตย์คือมีงานหมดเลยไม่พอก็คือแบบว่าถามว่าพักเวลาไหนบางวันมันก็จะเหมือนกับว่ามีงานแค่ช่วงเช้านะช่วงบ่ายนะบางวันโอ้โหลากยาว24ชั่วโมงแบบจะตายอ่ะจะบ้าเหรอ ทำไมคนเราจะต้องแบบทำอะไรขนาดนั้นด้วยมันมีเข้าเวรมาด้วยไงเดือนเนี้ยแบบแพลก็แบบ oh my gosh ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแต่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะพารูบี้ไปคาเฟ่ไหนนะคะเพราะว่า แพลก็ยังไม่เจอคาเฟ่ที่มันถูกใจอ่ะคือปกติไปแล้วอ่ะมันก็จะเหมือนจะว่า เป็นคาเฟ่ของคน แต่แค่พาหมาเข้าไปด้วยได้ หมาต้องอยู่ในกระเป๋านะ หรือต้องใส่สายจูงแล้วก็ห้ามวิ่งเล่นแบบไปเรื่อยนะ แพลก็เข้าใจแหละแต่แพลแค่อยากได้คาเฟ่ที่มันแบบ มีพื้นที่เป็นหญ้าหรือว่าอะไรที่น้องสามารถที่จะแบบวิ่งเล่นได้ไปเจอเพื่อนหมาด้วยกันหรือให้อยากให้มันแบบไปเจอ community หมาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบอยากให้คนเป็น option รองอะ แพลก็ยังหาแบบไม่ค่อยเจอนะคะตอนนี้ก็กำลังแบบถามเพื่อนอยู่ว่าที่ไหนดี แต่ระหว่างรอเพื่อนหาก็ แต่งหน้าก่อน วันนี้เราก็จะไปกับเบญญาเจ้าเดิมเดี๋ยวเบญญาเห็นว่า อีกแป๊บนึงจะมาหามั้งชุดสีน้ำตาลก็ตาสีน้ำตาลแล้วกันทำไมต้องคิดมาก ใช่ไหม แต่แพลคิดว่าเทปเนี่ยจะได้ลงคืนนี้เนี่ยแหละเมื่อวานแผ่นดินไหวเป็นยังไงกันบ้างคะอยู่จังหวัดไหนกันบ้างแล้วก็ความเสียหายมีอะไรเสียหายบ้างห้องแพลคือ แทบไม่มีอะไรเลย อันนี้คือ รูบี้แท้ <laughs> ไม่มีอะไรค่ะ นอกนั้นก็แทบจะแบบไม่มีอะไรเลย ตัวตึกก็โอเคมีอะไรละ มีรอยร้าวนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้แบบ เยอะจนน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยเมื่อวานตอนแผ่นดินไหวแพลก็อยู่ข้างนอกแล้วก็ลงทางด่วนไม่ได้จ้าคือ มันมีเครนนะหักมาแล้วก็มาล้มตรง ทางด่วนตรงทางขึ้นดินแดงอะค่ะเสร็จแล้วก็แพลจะลงตรงนั้นพอดีแล้วก็ลงไม่ได้ก็ต้องขับวนวนวนแล้วรถก็ติดมากติดแบบ เป็นอัมพาตเลยพี่ๆก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราอยู่ standby ที่บ้านพี่ไอซ์กันก่อนเพราะว่าเราก็ไม่รู้จะไปไหนได้เพราะว่า เมื่อวานเหมือนกับว่าทุกคนแตกตื่น ห้างปิดร้านอาหารปิดอะไรปิด เราก็เลยไป ซื้อของเซเว่นกันแล้วก็ไปตั้งหลักกันบ้านพี่ไอซ์นะคะแล้วแพลก็ได้กลับห้องประมาณแบบ สี่ทุ่มครึ่งเลยอะคือแบบรอรถมันเคลียร์ก่อนแพลถึงจะแบบกลับ แพลไม่อยากไปติดอยู่ในรถช่วงนี้แบบชอบมากชอบเอาความแบบ glitter ทาหัวตาเห็นปะ ไม่รู้ไปติดมาจากไหนพอแบบเริ่มทาแล้วก็ติดพารูบี้ไปไหนดีอุ๊ยปากแห้ง ปากแห้งเป็นปัญหาที่แก้ไม่หายของแพลวมาก แพลวก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว บวกวาสลีนไปก่อน เดี๋ยวค่อยทาลิป มา เรามาทำอะไรกันต่อดี ต่อไปก็คือ กรีดตาเหรอ กรีดตาก็ได้ ยังไม่มีแววที่ น่าจะ complete ทำไงต่อ กรีดตาต่อสิคะ โอเค เส้นเล็กๆพอ อุ๊ย อุ๊ย เปื้อน เหมือนแพลวไม่ได้เลี้ยงหมานาน แพลวก็แบบ บางทีก็ไม่รู้จะสอนรูบี้ยังไง จนถึงทุกวันนี้รูบี้ยังขอมือไม่ได้เลย แต่นั่งกระหมอบได้แล้ว แต่แบบขอมือไม่ได้ เวลาว่างคนที่เลี้ยงแบบสุนัขหรือแมวอะไรเงี้ย ปกติพาไปคาเฟ่ไหนกันนะคะ เอาแบบกรุงเทพและปริมณฑลอะไรอย่างงี้ก็ได้ นึกไม่ออกอ่ะ ส่วนใหญ่แพลวพาไปคราฟตรงแบบหลังสวนเนี่ย แต่มันก็อารมณ์แบบ บางทีน้องก็ไม่ได้เล่นกับหมาตัวไหนเลย เพราะพ่อแม่เขาห่วงลูกเขา เขาแค่แบบอยากจะมาแบบจิบกาแฟ แล้วก็พาลูกมานั่งดูบรรยากาศเฉยๆอะไรเงี้ย แต่แพรอยากให้ลูกแบบ มาเล่นกับเพื่อน ที่ไหนดีอะ ที่ไหนอะ ปกติไปที่ไหนกัน ถ้าสมมติว่าใครมีที่แนะนำก็คือแบบเม้นแนะนำแพรไว้หน่อยนะคะ เผื่อแพรจะไปตาม ล่าสุดแพรไปบริจาคเลือดใช่ไหม แล้วก็ปกติอะค่าความเข้มข้นเลือดของแพรมันจะอยู่ที่ประมาณ 13 กว่าถึง 14 ไม่เกินอ่ะฮะ ประมาณแบบ 13 ถึง 14 13 จุดนี่นี่นี่ถึง 14 รอบนี้ไป 16.1 ซึ่งถ้ามันถึง 16.5 แพรจะไม่ได้บริจาคเลือดแล้ว เพราะว่ามันแบบเข้มข้นสูงเกินไป แพรก็ถามหมอที่ตรวจว่าแบบเฮ้ยมันเป็นเพราะอะไรมันอันตรายหรือเปล่าแบบมันเป็นอะไรคือตกใจมากเพราะปกติอะ มันจะมีบางครั้งที่แพรไปบริจาคเลือดแล้วแพรบริจาคไม่ได้เพราะว่ามันต่ำกว่าเกณฑ์มันแบบ 11 12 หรืออะไรอย่างงี้ หลังบริจาคเลือดแพรก็เลยจะกินไอเม็ดแบบเม็ดแดงๆอะ ที่ มันเป็นยาบำรุงเลือดอะไรทุกอย่างก็กินกินกินใช่ไหมมันถึงจะครบประมาณ 13 ถึง 14 อย่างนี้ตลอด แต่รอบนี้แพรว่าแพรก็กินปกตินะ แต่มันพุ่งไป 16 เลยอะ แล้วนี่ก็แบบตกใจมากแล้วแบบหมอก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวรอบนี้พี่ไม่ได้ให้ตัวยานี้ไปนะคะอะไรอย่างนี้เขาก็โอเคค่ะได้ค่ะ หมอบอกว่าอาจจะเป็นกินพวกเนื้อแดงหรือเปล่า ใช่ หรือเป็นเพราะเนื้อแดง แพลวกินเนื้อเยอะมาก เยอะแบบเยอะมาก โอ้ my god หรือว่าเขาบอกว่าเป็นได้อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบกินเนื้อแดงมาก กินพวกผักใบเขียวกินอะไร ซึ่งโอเค แพลวก็กินพวกนั้นอยู่แล้ว แล้วก็จะมีอะไรนะ ขาดน้ำ อันนี้ก็เป็นไปได้ ใครพอมีความรู้ช่วยมาเม้นให้แพลวหน่อยนะคะว่าแบบ เฮ้ยทำไมมันถึงไปแบบ 16 ขนาดนั้นแพลวตกใจเหมือนกัน โอ๊ย แต่งหน้าเสร็จแล้ว เรามากันที่ทรงหัว เราจะทำผมยังไงดีวันนี้จะปล่อยไปมันจะแบบดู โทรมไปไหมมันจะดูแบบ ดูเซอร์ไปไหม no มันดูเหมือนแบบเพิ่งตื่นเนาะ ดูแบบอยู่บ้านอะเอาไงอะหรือว่าที่มันโล่งเนี่ยเพราะมันมีสร้อยหรือเปล่าถ้ามันมีสร้อยมันจะดูดีขึ้นไหมหาของแต่งหัว เราคิดได้แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่หมวกแต่มันก็บอยๆอะเดี๋ยวนะคือด้วยความที่ชุดมันเป็นชุดแบบยาวแบบกลางหน้าแข้งเลยคิดไม่ได้ก็ได้อะเนาะคนเรามันแบบ มันเซลล์มันก็ได้แหละแล้วก็ใส่ผ้าใบจูงหมา มันได้ไหมเนี่ยและเราก็ได้ finish look ของเราเป็นแบบนี้ ป่ะ และเราก็ได้ร้านแล้วเรียบร้อยนะคะชื่อร้าน The Woodland ก็คือเพื่อนส่งมาให้อีกทีหนึ่งนี่เราก็พาน้องรูบี้มานี่ ชุบแล้วก็เบญญารออยู่ข้างล่างนะคะเดี๋ยวเรา ลงไป หาเบญญากันอ้วนขึ้นไหมไม่เจอกันนานอ้วนขึ้นไหม ได้อยู่แล้วเนาะ แพลวขี้เกียจไปซีเรียสกับหุ่นแล้วตอนเนี้ย แบบ มีเวลานอนก็บุญแล้ว เอา คือก็กำลังแบบคุยกับกล้องอยู่ไงแล้วก็แบบเจอคนพอดีทำหน้าไม่ถูก เฮ้ยลืมเข้าห้องน้ำก่อนมา ปวดฉี่ตอนขับรถทำไงเนี่ย ครับรอบนี้เราจำได้ว่าเราจอดรถไว้ไหน เบน เย่ YouTube ของเรากลับมาอีกแล้ว
ไม่เคยจะเตรียม ไม่เคยจะนัดกันเลยค่ะ บอกแล้วว่าอย่าแต่งเยอะ
ชุดไปกันไม่ค่อยได้ ชุดไปกันไม่ค่อยได้วันนี้ไม่เป็นไรไป เดี๋ยวตอนขับรถอาจจะไม่ได้ถ่ายนะคะเพราะว่ากล้อง ไอตัวที่ติดในรถอะพัง ยังไม่ได้หาซื้อตัวใหม่เลย เดี๋ยวกุญแจรถอยู่ไหน ไปกัน ชึบ โอ๊ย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 เดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นเย็นโอ๊ยใจเย็นใจเย็นเย็นอ้าว
ตื่นเต้นมาก
โอ๊ยโอ๊ยกระเป๋าพัน
อยากออกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
รูบี้เดี๋ยวก่อนทีละอย่างทีละอย่างรูบี้ทีละอย่างทีละอย่าง ฮึบ โอ๊ย ฮึบอ่ะเสร็จอ่ะไปเข้า car seat
เตรียมพร้อม ประจำตำแหน่งฮะประจำตำแหน่ง
car seat car เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวป้าคาดเบลก่อน
เดี๋ยว ฉันก็
วุ่นวายมาก
อ๋อไม่ใช่
เตรียม
ไม่คือเสียบกุญแจรถมันนึกว่าลืมกุญแจรถอ่ะโอเค seat belt ใส่เรียบร้อย มาของคนมั่ง โอ้ยเหนื่อย ทำไมแค่นี้ต้องเหนื่อยขนาดนี้
เดี๋ยวลูก ประจำตำแหน่งรู้ละรู้ละ เธอจะพาไปเนี่ย
ไปค่ะขับรถ ในที่สุด
อ่ะเอาไหมรูบี้
เราก็ ซ่อมมันจนได้ โอเค
พร้อมแล้วฮะ
เฮ้ยสรุปได้เฉยแต่อาจจะแบบ อาจจะได้แค่ครึ่งหน้า แล้วมันก็เอียงแปลกๆอ่ะโอเคไม่เป็นไรความแก้ขัดอะเนาะเอาแบบนี้ไปก่อนละกัน ชึบโอ๊ยทำไมของมันโลกอย่างเงี้ย
รูบี้อยู่ในความสงบ
โอเค ซ้ายพร้อมขวาพร้อมเราไป เออมึงแต่ว่ามึงเปิด แมปหน่อย
เดี๋ยวนะ สรุปเอาร้านอะไร ร้านแรกมันจะปิด
ต้องได้ The Woodland แล้วเพราะว่า The Woodland ปิด 1 ทุ่มครึ่ง
เออทัน ไปถึงก็6:30ละ
อืม
เราจะไม่เคยออกก่อนบ่าย 3ค่ะเพราะว่า ต้องรอแดดร่มลมตก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอลงไปข้างล่างก่อนตรงนี้มืดมากแดดพระเจ้า ของมึงก็คือชุดอยู่บ้านจริงๆอะ ก็บอกเราว่าจะไปคาเฟ่แล้วเมื่อวานรถติดปะ กลับบ้านอะ
ติด
ติดเหรอ
ติดนิดนึง โหกว่าจะได้รถนะฮะ คือ เรียกแก๊ปทุกประเภทอะ แล้วแก๊ปก็โทรมาถามก่อน
ว่ารอได้ไหมอะไรเงี้ย
ไม่ ของผมเป็นหกที่นั่งนะครับ จะไปจริงๆเหรอ
ทำไมอ่ะ
ไปค่ะ ไปค่ะยังไงคือเรทมันจะแพงขึ้นไง คือแบบ
อ๋อ
ยังไงก็ได้ค่ะประเภทไหนก็ได้ค่ะ <laughs> ขอให้ได้กลับบ้าน
ขอ เออ
เพราะว่าเราแบบว่าก็เป็นห่วงบ้านไง
อืม
เออแต่รูปที่ส่งให้ก็คือแบบเออมันแบบมีรอยร้าวเพิ่มขึ้นอะไรอย่างงี้เดี๋ยวก็ต้องเช็คอีกทีหนึ่ง
แต่อันตรงเสาอะ ลองให้เขามาเช็คดูเดี๋ยว
เออ
ตรงเสาอะน่ากลัว
มันร้าวเพิ่มขึ้น
วันนี้รูบี้จะได้ไปวิ่งเล่นที่ สนามหญ้า
คาเฟ่ร้านอะไรนะลืม
The Woodland ไม่เคยไปเหมือนกัน แต่เพื่อนส่งมาให้เพื่อนบอกว่าเคยพาน้องหมาไปเดินเล่น
ตื่นเต้นมาก
ชอบมากออกบ้าน เป็นหมา extrovert อีรูบี้นี่คือแบบนิยามความเป็น extrovert คือแบบเต็มร้อยอ่ะไม่เคยกลัวใครไม่เคยกลัวอะไรนอกจากแม่มัน
พาไปเดินสวนเบญ ไม่อยากกลับ
<laughs>
เดินวนในสวนอยู่4 รอบ อยากเข้าแก๊งกับพี่ใหญ่
เลี้ยงมาตั้งแต่3 ขีด ตอนนี้ 1.8 โล แต่ไม่ค่อยกินข้าวอะช่วงนี้เดี๋ยวน้ำหนักลดแน่เลยรูบี้มัวแต่เล่นนะมันติดเล่นอะไรของมันก็ไม่รู้
แล้วคือจำไม่ได้ว่ารูบี้ แบบอายุกี่เดือนแล้วแล้วฝรั่งถามไง
อืม ต่อไปว่า
เออต่อไปว่า3 เดือน มัน <laughs> ฝรั่ง
7 เดือนแล้ว
งง ตัวเบลอ
3 เดือน พันอะไรก่อนสำหรับคนที่เป็นห่วงน้องว่าเดี๋ยวเวลาเบรกน้องจะตกหรือเปล่าน้องมี seat belt อยู่ตรงนี้นะคะ
ปลอดภัยหายห่วง
ปลอดภัยค่ะเมื่อวานเบนไม่ได้สัมผัสถึงความอึกกระทึกเลย แล้วอยู่ตรงพื้นแล้วเวียนหัวไหม
เวียนหัว นานมากตอนแรกนึกว่าจะเป็นลม
อืม
นั่งจกส้มตำอยู่ข้างๆออฟฟิศค่ะตอนแรกนึกว่าเฮ้ยกินอะไรแปลกๆเจออะไรแปลกๆในส้มตำเปล่าวะอะไรอย่างนี้แล้วอยู่ๆก็เวียนหัวแล้วพากันเวียนหัวทั้งโต๊ะแล้วคือป้าในซอย
อืม อืม
วิ่งกรีดแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวแล้วคือนึกว่าแทงกันตาย อันนี้
มันมีคนที่พารากอนน่ะ บอกว่านึกว่าดารามา เพราะว่าคนวิ่ง อยู่ดีคนก็กรีดแล้วก็วิ่งก็แบบเข้าใจว่าดารามาแล้วก็เลยแบบอยากรู้ว่าใครมาอะไรเงี้ยคนถึงกรีดขนาดนี้
เออ
แผ่นดินไหวจ้า
แต่จริงๆเราต้องมีสติไว้ก่อนนะแบบ
อืม
ตื่นตระหนกแบบนี้ก็คือ มันทำให้คนตกใจไปด้วยไงคนอื่นอ่ะ
จริง
เออแล้วคือแบบรถสวนกันไปมาก็คือจะชนเราได้อะ เราวันนั้นก็คือเอ้ยเมื่อวานก็คืออพยพไปอยู่ที่สวนลุมค่ะตั้งแต่บ่ายจนถึง4
อืม
โมงเย็นเพื่อที่จะรอกลับเข้าตึกออฟฟิศแล้วก็ขึ้นไปเก็บของ
ได้ข่าวว่าน้ำที่สวนลุมขึ้นราคา ใช่ไหม
ใช่
มีคนมาโวยในเน็ตบอกว่าแบบ
ขายคนละ40
กูบอกให้มึงซื้อถุงเล็กมาโคลามาชเนี่ย
เออกินไปเถอะ
เพราะว่า <laughs> ก็มึงซื้อถุงใหญ่กูก็กินหมดอะคือมึงซื้อมาเท่าไหร่กูก็กินหมดอะกูก็เลยอยากกินแค่ถุงเล็กอะเข้าใจปะ กูหยุดกินไม่ได้อะ
คือถ้าปกติอยู่กันที่ห้องสองคนก็คือไม่มีจังหวะจะให้
หยุด
กระเพาะได้ย่อย
จริง แจ๊บทั้งวัน
แนะนำได้นะคะอยากได้ร้านคาเฟ่ที่เป็น pet friendly จริงๆที่น้อง <laughs> ออกมาจากรถเข็นได้อะเอ็นดูมันอะ
ใช่มันบางร้านก็คือแบบ ไม่ให้เลยให้อยู่แต่ในกระเป๋า ก็คือก็เข้าใจแหละว่าแบบลูกเราไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคนแต่ก็แบบ อืม
แบบว่ากำหนดเงื่อนไขก็ได้ค่ะว่าแบบอ่ะพันธุ์อะไรขนาดเท่าไหร่แล้วก็ฉีดวัคซีนครั้งสุดท้ายอะไรเงี้ย
เออใช่ใช่
อาจจะมีข้อจำกัดเพิ่มเติมแบบน้องมีนิสัยดุร้ายนู่นนี่นั่นหรือเปล่า
เออใช
เออ่เข้าสังคมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนตอนเราที่เราไปคาฟอะเนาะเขาก็มีบอกว่าถ้าน้องหมาเห่าเยอะเออก็คือจะเชิญออกจากร้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมแล้วก็แบบกำหนดไว้เลยเนาะ
อืม
<clears throat> ต้องพกอะไรนะอุปกรณ์ดูแลน้องหมาด้วยทุกครั้ง
ใช่
เก็บอึเก็บฉี่ ที่เตรียมที่น้ำอะไรเงี้ย
อันนี้เคยไป อะไรนะเซ็นทรัลอะไรนะอีสต์วิวใช่ป่ะตรงเลียบด่วนอะ
อืม
เออนั่นแหละแล้วก็มีหมาเข้าไปอึในกองทรายของเด็กอะ
จริงๆเขาเห็นว่ามันแบบ ก็เก็บนะ
เออแต่เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าแบบ มันเป็น ความรับผิดชอบอะ
ใช่
มันควรมีอะคือหมาคุณอึตรงนั้นคุณก็ควรจะเก็บไม่ใช่ว่าแบบ
ใช่ จิตสำนึกคนที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะค่ะรับผิดชอบต่อส่วนรวม
ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเอาทรายกบได้เหรอไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ อ๋อนี่ไงก็มีที่จอดหน้าร้านเลยเอ้ยดี
อ่าอุ้ย
เลิศ
จอดได้โอเค
เลิศเราเอาตูดเข้าดีกว่า
เออถึงแล้วลูกใจเย็นๆใจเย็น
ตอนอ อกจะได้ออกง่าย
หามุมจอดรถแป๊บ
ใช่และที่ที่สะดวกก็ควรจะมีที่จอดรถนะคะ เพราะบางคนเขาก็ไม่ได้เอาหมาขึ้นแท็กซี่ไปอะเนาะ
ใช่ นี่ขนาดแบบ ไป dog park แค่สวนเบญ
อ๋อ
ก็คือแบบ แว้น <laughs> ต้องแว้นไป
เกี่ยวทุกอย่าง รูบี้เป็นจอมเกี่ยว
เกี่ยวขาป้ามาด้วย
ตัดภาพมาตอนนี้อยู่ที่ห้องแล้วนะคะ <laughs> วิดีโอหายไปอย่างเยอะ คือแบบว่า ตะกี้พอเราไปที่ร้านไปที่คาเฟ่ใช่ไหม คือมันก็มีดนตรีสดเว้ย เสร็จแล้วก็คราวเนี้ยไอตัวดนตรีสดอะเราก็กลัวว่าถ้าสมมติว่ามันเก็บเสียงมาแล้วแบบทาง YouTube มันจะ แบนลิขสิทธิ์อะไรหรือเปล่า ก็เลยไม่ได้ถ่ายเลย แล้วก็หลังจาก กินตรงนั้นเสร็จประมาณ ทุ่มหนึ่งร้านปิด ทุ่มหนึ่งเราก็ออกทุ่มหนึ่งพอดีเราก็ ไปที่ไหนนะเบน ทุ่มหนึ่งเราไปไหนต่อนะ
ไปคอมมอน
ใช่เราก็กะจะหาที่ต่อที่ทานข้าวเย็นก็ไปคอมมอน แล้วก็คอมมอนไม่มีที่จอดรถ ก็เลยวนไปซีนสเปซตรงทองหล่อ13ซีนสเปซปุ๊บก็แบบ เอ๊ะ หรือเราไปกินแถวคอนโดเราดี อ่ะ
ใช่อ๋อมี
ก็ขับวนออกมาอีก
บุฟเฟ่ บุฟเฟ่ไวน์
ใช่เพราะว่าแถวใกล้ๆคอนโดมีบุฟเฟ่ไวน์นะคะ แต่ว่าบุฟเฟ่ไวน์มันปิดตอน 3 ทุ่ม ตอนนั้นเราดูเวลาก็คือ มัน last order สองทุ่มครึ่ง เพราะฉะนั้นกว่าเราจะไปถึงมันก็ สองทุ่มครึ่งแล้วกินครึ่งชั่วโมงก็แบบไม่คุ้มอะไรอย่างงี้ใช่ปะเราก็เลยโอเค ไว้เดี๋ยวเราไปกินวันหลัง ไปมาก็แบบเบนเอาไงดี ระหว่างทางกลับก็เลยนึกขึ้นได้ เดี๋ยวแวะไปซื้อของที่เซ็นทรัลเวิลด์ ซื้อของเซ็นทรัลเวิลด์เสร็จปุ๊บ ก็แบบซื้อเสบียงมากินที่ห้อง ใช่ตอนแรกจะทำแบบ เฮ้ยเราซื้อข้าวมาทำคอนเทนต์ที่บ้านดีกว่าแบบทำสลัดเอยอะไรเอยอะไรเงี้ย สุดท้ายก็ no กินที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็ตอนนี้เราก็ซื้อไวน์กับชีสกลับมาที่บ้านนะคะ หัวยุ่งมาก รูบี้ก็คือคึกมากวันนี้ ตึกตัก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  วันนี้เขารูบี้เขาไปเจอเพื่อนที่นู่นเสร็จแล้วก็
โอเค
คือเพื่อนดันคึกกว่าไง แล้วเพื่อนตัวใหญ่กว่านางตัวเล็กเพื่อนน่าจะประมาณแบบ5 โลได้มั้งเนาะ
แล้วเพื่อนก็มาแหย่
คือเพื่อนก็มาแหย่คือเพื่อนก็เป็นแบบอารมณ์แบบน่าจะพันธุ์ผสมอะตัวใหญ่
ตัวใหญ่แล้วแรงเยอะ
แล้วคือวิ่งชนรูบี้คือรูบี้แบบกระเด็นอะแต่คือเข้าใจว่าเพื่อนไม่ได้ตั้งใจ <laughs> แต่ว่ารูบี้คือตัวเล็กเอง แล้วก็พอชนรูบี้ปุ๊บรูบี้ก็กระเด็นใช่ไหมแล้วรูบี้ก็เหมือนกับมันเริ่มหงุดหงิดแล้วอะไรเงี้ยแบบไม่สนุกแล้วแบบแกเล่นแรงเกินไปนะเว้ยแบบเห่าไปเอ๊ะ
เห่าใส่นาง
เพื่อนก็คือไม่มี เพื่อนก็ไม่มีปฏิกิริยาใดๆเพื่อนแบบเพื่อนไม่เข้าใจแล้วก็รูบี้ก็มาหลบอยู่ ตรงใต้ขาแม่กับป้า อารมณ์แบบไม่อยากเล่นแล้ว
ไม่อยากเล่นแล้วเหนื่อย
คือรูบี้แบบ วิ่งชนแบบดังแอ๊กและไอตัวนั้นก็เหมือนกับแบบจะแงบเล่นอ่ะพอแงบเล่นปุ๊บเอาคือปากมันใหญ่อะเนาะ
เออ
คาบทั้งหัวรูบี้เลย
เหนียวหมดดีนะคุย
แล้วก็มีแต่น้ำลายเต็มหัวไปหมด
ดีนะคุยกันก่อนว่า ยังไม่ต้องอาบน้ำ
ใช่เพราะตอนแรกจะอาบน้ำรูบี้ก่อนออกไปเพราะว่ารูบี้ก็ครบกำหนดอาบน้ำแล้วนะคะแต่เบนบอกว่ามึงยังไม่ต้องหรอกเดี๋ยวออกไปแล้วมันก็เปื้อนฝุ่นโอเคจริงๆด้วยอ่ะ
เออยิ่งกว่าฝุ่น ยิ่งกว่าฝุ่นก็คือเหนียวน้ำลายเพื่อน
ใช่ วันนี้ก็คือสุดๆไปเลย
แล้ววันนี้เขาได้ชิมเมนูใหม่นี่ใช่ป่ะไอติมหมา
ใช่วันนี้รูบี้
ชอบมาก
ทานไอติมหมาครั้งแรกคือแบบ โอ้โหมันกินแบบเหมือนไม่เคยกินมาก่อนแบบ
เออหน้าขาวไปหมด
ข้าว <laughs> แล้วคือหน้าก็มีอยู่แค่เนี้ยแล้วก็คือเปื้อนไอติมไปแล้วแบบทั้งหน้าวันนี้เราซื้ออะไรทรัฟเฟิลชีสมา แล้วก็ซื้อเบนซื้อชีสอะไรมานะ
เออ
ชีสอะไรไม่รู้อะเชดดาร์สักอย่างหนึ่งไม่รู้เหมือนกันแบบหยิบมั่วๆมาอีกหนึ่งอันนะคะ
ใช่
แล้วก็มีไวน์อีก2 ขวด ก็เลยบอกเบนว่าเบนวันนี้ไม่ต้องกลับบ้านหรอกนอนนี่แหละแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกลับหรือว่าพรุ่งนี้เราจะไป ไหนอีกไหมเดี๋ยวค่อยดูอีกที
ใช่
แต่พรุ่งนี้เบนบอกว่าเบนอยากซักผ้า
ใช่ค่ะ
พอเริ่มแก่ปุ๊บก็จะเริ่มอยากซักผ้า
กระเบื้องกระจก
จริงเหรอเช็ดขนาดนั้นกูแบบกูไม่ค่อยกูแบบนานๆทีถึงจะแบบมีอารมณ์ล้างห้องน้ำ
ช่วงนี้แบบ ฝุ่นเกาะหนามากเพราะว่าอันนี้ไงฝุ่น PM
PM
ใช่ แล้วคือมันเหมือนมันดันมาทางช่องหน้าต่างอ่ะ
อ่าฮะ
เออ แล้วคือพื้นก็มีแต่ฝุ่น
ชึบ ด้านหลังก็คือเป็นทรัพย์สมบัติของรูบี้นะคะ แล้วคือรูบี้อ่ะเป็นหมาที่ชอบค้นตะกร้าผ้า อ่ะก็เลยเอาตะกร้าผ้ามาใส่ของเล่นนางเพื่อที่นางจะได้ค้นตะกร้า
ใช่
คือนางก็จะ enjoy กับการที่แบบค้นตะกร้าออกมาแล้วเจอของเล่นตัวเองเนี่ยก็จะเล่นได้ทั้งวัน ส่วนที่นอนก็คือนางก็คาบไอตัวเบาะออกมาไว้ข้างนอก แล้วก็เอาผ้าห่มเข้าไปแทนงงเหมือนกันไม่เข้าใจ
อันนี้ชอบมากของเล่นอันเก่าของพี่พลอย
ของเล่นน้องพลอย ชอบแบบชอบที่สุด
คือตอนแรกมันเป็นไม้ตกหนูนะแต่ว่าแยกชิ้นส่วนหมดแล้ว
ใช่มันขาด ทุกอย่างขาด เหลือแต่หนูมา งั้นเดี๋ยวเราไป ดื่มไป drink กันก่อน คิดว่าดื่มในนี้ <laughs> ไม่น่า อาจจะโดนแบนหรือเปล่า หรือว่าอาจจะแบบ18 บวก ประมาณว่าแบบ ดื่มให้เด็กดูมันก็จะไม่ดีต่อเด็กอะไรอย่างเงี้ยหรองั้นเดี๋ยวพวกเราขอไปใช้เวลาส่วนตัว
เออ
กินชีส นอนดู Netflix
หรือว่าแพลตฟอร์มมันจะแบบว่ามีแบบเข้าข่ายเป็นเนื้อหาอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออหรือเปล่าคือเราก็ไม่รู้
เดี๋ยวนี้มันแบบติดเงื่อนไขอะไรไหมไม่รู้
นั่นน่ะสิไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวพวกเราไปพักผ่อนกันก่อน แล้วเดี๋ยวจะตัดคลิปลงคืนนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวไปพบกันเทปหน้า เบนบอกว่าเทปหน้าอยากพารูบี้ไปไหนนะ
ไปเดิน dog park ใช่ที่สวนเบญ
สวน เบน เออ คือแพลยังไม่เคยไปเลยนะ แต่เบนอะพารูบี้ไปบ่อยมาก เพราะว่าแพลไม่อยู่
ใช่ ชอบมาก
เดี๋ยว ได้เดี๋ยว
จะไปเจอเพื่อนๆรูบี้
<laughs> เดี๋ยวรอบหน้าเราไปสวนเบญกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราลากันไปก่อน บ๊ายบา
บ๊ายบายจ้ารูบี้นี่บ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
ย